สวัสดีค่ะจ๋านะคะ จากบริษัทอิเซกิขอนแก่นใต้นะคะสวัสดีค่ะ คุณพ่อวิทยานะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับคุณพ่อวิทยานะคะ ที่ใช้รถอิเซกิของเรานะคะ เอ่อ สี่สิบสอง แรงม้านะคะ วันนี้เราจะมาถามนะคะ ความพึงพอใจของลูกค้านะคะ ที่ใช้รถของเรานะคะ ว่ามีปัญหาอะไรบ้างค่ะ พอรถเฮานี่มีปัญหาอหย่างแน่จ้ะที่พอใส่งานมานี่
ครับกับรถเฮาก็บ่มีปัญหาอิหยัง ใช้งานก็ดีไถดี
ค่ะ
พรวนดินกลบดินดี
ค่ะ
บ่มีปัญหาหลายอย่างมากมายหยัง
อ๋อ เราพอถูกใจรถของเฮาป่ะจ๊ะ
ก็
ตั้งแต่ใส่มา
ตามเคยใช้มาก็ ใช้ดีก็ถูกใจอยู่ครับ
ค่ะ
แรงดี
อ๋อค่ะ
ไถก็ดีไถม่วน
ค่ะ ค่ะ เออ รบกวนพ่อฝาก เออลูกค้าที่ว่าจะเขามาซื้อรถกับเฮาหรือว่าที่ลูกค้าสิสนใจรถไถกับเฮานี่พ่อฝากตัวรถของเฮาในจ้ะว่ารถเฮาดีจังใดบ่หรือจังใดที่พ่อใส่มา
ครับ ก็รถอิเซกิ สี่สองรุ่นนี้ก็ไถดีอยู่ครับ ไถพรวนกลบดินดี
ค่ะ
หญ้าหนาหญ้าหก
ค่ะ
เป็นไร่นาไร่มันก็ ไถได้ดี
ค่ะ
ก็ตามที่คำเพิ่นโฆษณามาแหละครับก็ใช้ดี
ค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่สนสนใจนะคะรถไถอิเซกิของเรานะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อนะคะ ได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าจะดูที่เพจอิเซกิขอนแก่นใต้ก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอบคุณลูกค้านะคะ คุณวิทยานะคะ ที่ให้คำปรึกษาหรือว่าให้เราเข้ามาสอบถามนะคะ ปัญหาในในการใช้รถนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ